ในยุคที่เทคโนโลยีและความคาดหวังผลักดันให้เราต้องเชื่อมต่อและทำงานอยู่ตลอดเวลา หลายคนกำลังเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าความเหนื่อยล้าจากความซับซ้อน ตารางงานที่แน่นขนัด กล่องจดหมายที่เต็มไปด้วยอีเมล การแจ้งเตือนที่ดังไม่หยุด และภาระงานที่ถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย ล้วนส่งผลให้สมาธิของเราแตกกระจาย พลังงานลดลง และประสิทธิภาพการทำงานถดถอย ท่ามกลางความวุ่นวายนี้หลายคนเริ่มมองหาทางออก และหนึ่งในแนวทางที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การทำให้มากขึ้น แต่คือการทำให้น้อยลงอย่างชาญฉลาด ผ่านกรอบคิดที่เรียกว่า Minimalist อย่างไรก็ตาม Minimalist ในบริบทของการทำงานและชีวิตสมัยใหม่นั้น เป็นมากกว่าแค่การจัดบ้านให้โล่งหรือการมีเสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่มันคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังในการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของเรา โจชัว เบเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Minimalist ได้นิยามไว้อย่างน่าสนใจว่า Minimalist คือการส่งเสริมสิ่งที่เราให้คุณค่าสูงสุดอย่างตั้งใจ และกำจัดทุกสิ่งที่มาขัดขวางเราออกจากสิ่งนั้น คำจำกัดความนี้ชี้ให้เห็นว่าหัวใจของ Minimalist คือการเลือกอย่างมีเจตนา เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ BYBS BeYourBestSelf เป็นตัวคุณในแบบที่ดีที่สุด Mindset คลิปนี้ เราจะพาคุณมาวิเคราะห์หลักการทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังแนวคิด Minimalist และนำเสนอแนวทางที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อช่วยให้คุณสามารถปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของตนเอง สร้างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวที่มีสมาธิ มีความหมาย และเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มกันที่แก่นแท้ของแนวความคิดเพื่อทำความเข้าใจกรอบคิดแบบ Minimalist หรือ Minimalist Mindset กันนะคะ การเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตที่เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพนั้น ไม่ได้เริ่มต้นที่การกำจัดวัตถุสิ่งของ แต่เริ่มจากการปรับเปลี่ยนมุมมอง กระบวนการคิด หรือที่เรียกว่ากรอบความคิดแบบ Minimalist คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ปรัชญานี้หยั่งรากลึกและสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน แทนที่จะมองว่าเป็นการลดทอน แต่ควรมองว่าเป็นการคัดสรรและให้ความสำคัญกับแก่นแท้ กรอบความคิดแบบ Minimalist ประกอบด้วยหลักการสำคัญดังนี้ค่ะ 1. ความตั้งใจ คือการตัดสินใจอย่างมีสติและเจตนาในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเก็บสิ่งของไว้ การตอบรับคำเชิญเข้าร่วมโครงการ หรือแม้กระทั่งการเลือกใช้เวลาไปกับกิจกรรมต่างๆ ทุกการกระทำจะผ่านการไตร่ตรองว่าสิ่งนั้นสอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของเราหรือเปล่า 2. การให้คุณค่า คือการให้ความสำคัญกับสิ่งที่สร้างประโยชน์ ความสุข การเติบโตให้กับชีวิตอย่างจริงๆ แทนที่จะสะสมสิ่งต่างๆ เพียงเพราะควรมีหรือมีไว้ก็ไม่เสียหาย กรอบความคิดนี้จะผลักดันให้คุณตั้งคำถามเสมอว่า สิ่งนี้เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตคุณจริงหรือไม่ 3. ไม่ใช่ความสุดโต่ง แนวทางนี้ไม่ได้เรียกร้องให้ทุกคนใช้ชีวิตในห้องสีขาวโล่ง หรือปฏิเสธวัตถุทุกชนิด แต่เป็นแนวทางที่อ่อนโยน มีเมตตา และมาจากใจกลาง ซึ่งหมายความว่าแต่ละคนสามารถปรับใช้ให้เข้ากับบริบทและคุณค่าของตนเองได้อย่างอิสระ ในโลกของมืออาชีพคำว่ารกรุงรัง ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่สิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะ แต่ยังขยายขอบเขตไปยังสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เช่น การนัดหมายในปฏิทินที่ไม่จำเป็นและก็ไม่สร้างประโยชน์ ความคิดเชิงลบและความกังวลที่บั่นทอนพลังงาน นิสัยการทำงานที่ไม่เอื้อต่อการสร้างสมาธิ เช่น การเช็คอีเมลหรือข้อความทุกๆ 5 นาที ความเครียดที่เกิดจากการรับภาระงานมากเกินไป หรือภาระผูกพันทางสังคมหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เกื้อหนุนกัน ความรกรุงรังเหล่านี้คือตัวการสำคัญที่สูบฉีดเวลาและพลังงานของเราไปโดยไม่สร้างคุณค่าที่แท้จริงกลับมา การทำความเข้าใจว่าเหตุใดสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นและสะสมอยู่ในชีวิตทำงานของเรา คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจแก่นแท้ของกรอบความคิดแบบมินิมอลลิสต์แล้ว ต่อมาก็คือคุณต้องรู้จักหลักของจิตวิทยาเบื้องหลังความรกรุงรัง ทำไมชีวิตการทำงานของเราจึงซับซ้อน ก่อนที่เราจะสามารถกำจัดความรกรุงรังออกไปได้อย่างยั่งยืน การทำความเข้าใจสาเหตุทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะบ่อยครั้งที่ความซับซ้อนและความวุ่นวายไม่ได้เกิดขึ้นจากความไม่เป็นระเบียบ แต่เป็นอาการของปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้น จากการวิเคราะห์พบว่ามีปัจจัยทางจิตวิทยาหลายประการที่ผลักดันให้เหล่ามืออาชีพสะสมความรกรุงรังทั้งในชีวิตและตารางการทำงานโดยไม่รู้ตัว ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ได้แก่ 1. ความเคยชินและความมืดบอดต่อความรกรุงรัง ความยุ่งเหยิงมักเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ว่าจะเป็นกองเอกสารบนโต๊ะ จำนวนโปรเจกต์ที่รับผิดชอบ หรือการประชุมที่เพิ่มขึ้นในแต่ละสัปดาห์ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง คุณจะคุ้นชินกับมัน แล้วก็มองเห็นว่ามันไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ปัจจัยที่ 2 ความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า ในวัฒนธรรมการทำงานที่ยกย่องความยุ่ง ตารางงานที่แน่นจนแทบไม่ได้หายใจ อาจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ เป็นที่ต้องการ และชีวิตมีความหมาย การปฏิเสธคำขอหรือการมีเวลาว่างอาจทำให้บางคนรู้สึกผิดหรือกังวลว่าจะพลาดโอกาสสำคัญไป ปัจจัยที่ 3 ปัจจัยทางอารมณ์ การซื้อของหรือการตอบรับทุกโอกาสที่เข้ามาอาจเป็นกลไกการรับมือความเบื่อหน่ายหรือความเครียดจากการทำงาน การช้อปปิ้งเพื่อปลดปล่อยหรือการตอบตกลงเข้าร่วมทุกกิจกรรม เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกว่างเปล่า ล้วนเป็นการเติมเต็มความรกรุงรัง เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์เพียงชั่วคราว และปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่ 4 ผลพลอยได้จากชีวิตที่วุ่นวาย ในหลายกรณีความรกรุงรังไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา แต่เป็นอาการที่สะท้อนถึงปัญหาที่ใหญ่กว่า เช่น การขาดการวางแผน การไม่กำหนดขอบเขตงานที่ชัดเจน หรือการขาดเป้าหมายในอาชีพ ทำให้เราลงเอยด้วยการทำทุกอย่างไปโดยไม่มีทิศทาง การตระหนักถึงสาเหตุเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังของการเปลี่ยนแปลง เพราะมันช่วยให้เราเปลี่ยนจากการจัดการที่ปลายเหตุอย่างเช่น แค่การจัดโต๊ะเก็บของให้เป็นระเบียบ ไปสู่การแก้ไขที่ต้นตอของปัญหา คือการปรับกรอบคิดและเริ่มพิจารณาถึงคุณค่าและสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนอย่างจริงจัง เมื่อคุณเข้าใจกรอบคิดและรับรู้ถึงปัจจัยของการทำให้เกิดความรกรุงรังและความซับซ้อนแล้ว ต่อมาก็คือกลยุทธ์ในการตัดสินใจในการประเมินคุณค่าและสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยน หนึ่งในเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดสำหรับมืออาชีพที่ต้องการนำแนวคิดแบบมินิมอลลิสต์มาใช้ ก็คือการทำความเข้าใจเรื่องการแลกเปลี่ยน หลักการพื้นฐานเลยก็คือทุกการตัดสินใจที่เราทำคือการปฏิเสธทางเลือกอื่นๆไปพร้อมกันโดยปริยาย ยกตัวอย่างเช่น การตอบรับคำเชิญประชุม1ครั้ง คือการปฏิเสธเวลา1ชั่วโมงที่สามารถทำงานเชิงลึกได้ หรือการเลือกรับโปรเจกต์ใหม่เข้ามา คือการที่ต้องสละเวลาและสมาธิที่อาจมอบให้กับโปรเจกต์เดิมได้ หรือการแจ้งเตือนบนโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ คือการกัดกร่อนสมาธิและความสามารถในการทำงานเชิงลึกอย่างต่อเนื่อง และแม้กระทั่งการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย ก็คือการสูญเสียพลังงานทางอารมณ์ไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างการเติบโตที่แท้จริง เราจะเห็นได้ว่าการประเมินคุณค่าที่แท้จริงภายใต้กรอบความคิดแบบ Minimalist นั้น วัดจากสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเรานั่นก็คือเวลา พลังงาน โอกาสในการเติบโต และก็ความสุข การตระหนักรู้ถึงต้นทุนที่ต้องจ่ายในทุกๆการตัดสินใจ คือรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การปฏิบัติจริงเพื่อสร้างชีวิตที่เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเข้าใจทฤษฎี หลักการแล้วก็กลยุทธ์แล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือการนำกรอบคิดแบบ Minimalist มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถทำได้ผ่าน 5 แนวทางปฏิบัติต่อไปนี้ค่ะ 1. การตัดสินใจอย่างมีสติ โดยฟรานซิส เจ ได้กล่าวว่า Minimalist คือการถามว่าทำไมก่อนที่จะซื้อ เราสามารถนำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้กับการทำงานได้โดยตรง โดยก่อนที่จะรับงานใหม่ เข้าร่วมประชุม หรือสมัครใช้เครื่องมือหรือแอปต่างๆในมือถือ เราควรหยุดถามตัวเองก่อนว่าทำไมสิ่งนี้จึงจำเป็น มันสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของเราหรือเปล่า และมันเพิ่มคุณค่าที่แท้จริงให้กับงานของเรายังไง การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปตั้งแต่ต้นทางค่ะ 2. การจัดระเบียบตารางเวลา ให้ปฏิบัติต่อปฏิทินของคุณเช่นเดียวกับพื้นที่ในบ้าน ก็คือทำให้มันมีพื้นที่ว่างสำหรับการคิด การวางแผน และการพักผ่อน เรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพต่อคำขอที่ไม่สอดคล้องกับลำดับความสำคัญของคุณ การจัดสรรเวลาสำหรับพักผ่อนและงานอดิเรกอย่างชัดเจนในตารางเวลา เพื่อป้องกันภาวะการหมดไฟ แล้วก็รักษาพลังงานในระยะยาว 3. การเชื่อมโยงเป้าหมายกับการกระทำ ใช้เวลาทบทวนอย่างสม่ำเสมอว่า สิ่งที่คุณทำในแต่ละวันนั้นกำลังพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายระยะยาวในอาชีพและชีวิตส่วนตัวหรือเปล่า บ่อยครั้งที่เราติดอยู่ในโหมดออโต้ไพลอตแล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ไปตามความเคยชิน การหยุดเพื่อเชื่อมโยงการกระทำในปัจจุบันเข้ากับภาพใหญ่ในอนาคต จะช่วยให้คุณสามารถลดกิจกรรมที่ไม่ได้นำพาคุณไปในทิศทางที่คุณต้องการออกไปได้ 4. การจัดระเบียบพื้นที่ทำงาน สภาพแวดล้อมมีผลต่อสภาวะจิตใจโดยตรง การสร้างพื้นที่ทำงานที่สงบและเป็นระเบียบ ไม่ใช่แค่การจัดโต๊ะเพื่อเพิ่มสมาธิ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่จะเป็นเจ้าของและบริหารจัดการสิ่งของให้น้อยลง เพื่อมอบอิสรภาพให้ตัวเองมากขึ้น อิสรภาพจากเวลาและพลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการดูแลรักษาสิ่งของเหล่านั้น เพื่อนำไปใช้กับกิจกรรมที่สร้างคุณค่าสูงกว่า เช่น การคิดเชิงกลยุทธ์ การสร้างสรรค์นวัตกรรม หรือการพัฒนาตนเอง และ 5. การเดินบนเส้นทางของตนเอง กรอบคิดแบบมินิมอลลิสต์กระตุ้นให้เราตั้งคำถามกับกระแสสังคม และความคาดหวังในอาชีพ อย่าทำอะไรเพียงเพราะใครๆก็ทำกัน หรือเพราะรู้สึกว่าควรจะทำ แต่ให้ตัดสินใจจากสิ่งที่สำคัญต่อคุณค่าและเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง การฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และเลือกเดินในเส้นทางที่สอดคล้องกับตนเอง คือหนทางสู่ความสำเร็จ และความพึงพอใจที่ยั่งยืน แนวทางปฏิบัติทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาแบบครั้งเดียวจบนะคะ แต่เป็นการบ่มเพาะทัศนคติและวินัยที่จะสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับชีวิตการทำงานของคุณได้ในระยะยาว สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักก็คือ ความรกรุงรังสามารถแทรกซึมกลับเข้ามาในชีวิตของเราได้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของข้อความคำขอจากเพื่อนร่วมงาน ข้อมูลข่าวสาร หรือโอกาสใหม่ๆที่น่าสนใจ ด้วยเหตุนี้กรอบความคิดแบบ Minimalist จึงไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นกระบวนการทำต่อเนื่องและต้องฝึกฝนเพื่อปรับปรุงใช้อยู่เสมอ แดนนี่ โดเวอร์ได้สรุปแนวคิดนี้ไว้อย่างคมคายว่า Minimalist คือศิลปะแห่งการตัดต่อชีวิตอย่างต่อเนื่อง Minimalism is the constant art of editing your life. มันคือการตรวจสอบ คัดกรอง และตัดต่อชีวิตของเราเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าบ้าน ตารางเวลา และจิตใจของเรายังคงเต็มไปด้วยสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง ประโยชน์สูงสุดของการนำกรอบคิดนี้มาปรับใช้ในระยะยาวคือการได้รับอิสรภาพคืนมา ทั้งอิสรภาพในทางด้านเวลาและพลังงาน คุณจะสามารถทุ่มเทสมาธิให้กับสิ่งที่สร้างผลกระทบได้มากที่สุด ตัดสินใจได้อย่างสอดคล้องกับคุณค่าของตนเอง และท้ายที่สุดคือการค้นพบความพึงพอใจและความสำเร็จที่ยั่งยืน ซึ่งไม่ได้วัดจากปริมาณสิ่งของที่คุณมี แต่วัดจากคุณภาพของชีวิตที่คุณได้เลือกและสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ